สวัสดีค่ะ เจอพวกคุณ ในวิชาคณิตศาสตร์อีกแล้วนะคะ เห็นวิชานี้เราอย่าเพิ่งเบื่อนะครับมันเก่ง นะเรียนสนุกนั่งลุกสบายนะจ๊ะ วันนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับ เรื่องของเวลาเหมือนเดิมค่ะ นะคะ จากคลิปที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างครับ ยากบ่ ไม่ยากใช่ไหมคะมาดูตัวอย่างกันเลยนะครับลูกพร้อมหรือยังครับ พร้อมยัง พร้อมยังครับ ดูครับลูก นิววิ่งการกุศลระยะทาง30กิโลเมตร นิวนะคะวิ่งการกุศล ระยะทาง30กิโลเมตรใช้เวลาทั้งหมด3ชั่วโมง15นาที คิดเป็นกี่นาที นะคะ ที่โจทย์กำหนดให้คือ ระยะเวลาที่วิ่งการกุศลก็คือ3ชั่วโมง15นาทีใช่ไหมคะแต่โจทย์ถามคือคิดเป็นกี่นาที นักเรียนก็มาเปลี่ยนชั่วโมงให้เป็นนาที นะคะเนื่องจาก1ชั่วโมงเท่ากับ เท่าไหร่ครับ60นาที จะได้3ชั่วโมงก็เท่ากับ3คูณ60 6 3 18 0เติมที่ผลลัพธ์ได้เลยนะคะจาก18ก็เอา0ไปเติมปุ๊บก็จะเป็น180นาที แสดงว่า3ชั่วโมง15นาทีคิดเป็น3ชั่วโมงคิดเป็น180บวกไปอีก15ก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ195นาที ดังนั้นนิววิ่งการกุศลระยะทาง30กิโลเมตรคิดเป็น195นาที นะคะ30กิโลเมตรไม่ใช่เอามาคิดเป็นชั่วโมงนะคะลูกอันนั้นคือเป็นระยะทาง นะคะใช้ในการวิ่งทั้งหมด3ชั่วโมงกับ15นาทีแต่โจทย์ถามคือคิดเป็นกี่นาทีเราก็เปลี่ยนชั่วโมงให้เป็นนาที นะคะ งงไหมครับ ไม่งงเนาะ ต่อไปดูตัวอย่างที่2จ้า นะคะ อันนี้ เด็กผู้หญิงค่ะไปฝึกงานที่ต่างประเทศไปฝึกงานที่ต่างประเทศเลยนะคะลูกเป็นเวลา12สัปดาห์คิดเป็นกี่ปีกี่วัน นะคะ เราจะต้องเปลี่ยนสัปดาห์ให้เป็นนาทีไม่โทษค่ะเปลี่ยนสัปดาห์ให้เป็นปีนะโอ้ถ้าคนไหนไม่ตั้งใจฟังนี่หลงไปกับครูเลยนะคะเนี่ย ต้องเปลี่ยนสัปดาห์ให้เป็นปีนะคะ เนื่องจาก52สัปดาห์เท่ากับ1ปี นะคะ ไปฝึกงานที่ต่างประเทศใช้เวลา112สัปดาห์แต่ถามว่าเป็นกี่ปีกี่วัน นักเรียนก็เปลี่ยนสัปดาห์ให้เป็นปี เนื่องจาก52สัปดาห์เท่ากับ1ปี ก็จะได้112หาร52ได้เท่ากับเท่าไหร่จ๊ะ ได้เท่ากับ2เศษ8แสดงว่า112สัปดาห์คิดเป็นกี่ปีครับ2ปี8สัปดาห์ เปลี่ยนสัปดาห์ให้เป็นวัน อ้าวทำไมอีกล่ะครับคุณครูเพราะโจทย์ถามว่า112สัปดาห์คิดเป็นกี่ปีกี่วันนะคะ เปลี่ยนสัปดาห์ให้เป็นวัน เนื่องจาก1สัปดาห์เท่ากับกี่วันครับ7วัน ดังนั้น8สัปดาห์คูณด้วย7 8 7 56 56วันแสดงว่า8สัปดาห์คิดเป็นกี่วันครับ คิดเป็น56วัน ดังนั้นแป้งก็ไปฝึกงานที่ต่างประเทศคิดเป็นเวลาเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ลูก2ปี56วัน นะ กำหนดมาให้คือ112สัปดาห์คิดเป็นกี่ปีกี่วันคิดเป็น2ปีกับ56วันค่ะ นะคะ ต่อไปดูตัวอย่างที่3ครับ ผู้รับเหมาสร้างถนนสายหนึ่งเสร็จในเวลา420วัน ผู้รับเหมาสร้างถนนเสร็จกี่ปีกี่เดือนกี่วัน ผู้รับเหมาสร้างถนนสายหนึ่งเสร็จในเวลา420วัน อันนี้คือผู้รับเหมาสร้างนะคะลูกแต่โจทย์ถามคือใช้เวลาสร้างถนนกี่ปีกี่เดือนกี่วัน นะ คำถามถามเป็นปีแล้วก็เป็นเดือนก็เป็นวันนะคะนักเรียนก็ต้องมาเปลี่ยน วันให้เป็นปีค่ะเนื่องจาก365วันเท่ากับ1ปีเห็นไหมคะ420วันเอา365ไปหารได้เท่ากับ1เศษ55นะแสดงว่า420วันคิดเป็นกี่ปีลูก1ปี55วันเปลี่ยน55วันให้เป็น เดือนค่ะเนื่องจาก30วันเท่ากับ1เดือน และ55วันเอา30ไปหารก็จะได้กับ1เศษ25แสดงว่า55วันคิดเป็น1เดือน1เดือน25วัน นะคะ ผู้รับเหมาสร้างถนนเสร็จ1ปี1เดือน25วัน นะคะ มาถึงตอนนี้นักเรียนว่า ยากไหมครับลูกไม่ยากนะคะลูกจ๋าเพราะว่าโจทย์กำหนดมาให้คือ420วันคำถามว่า ผู้รับเหมาสร้างถนนเสร็จกี่ปีกี่เดือนกี่วันเราก็เปลี่ยนวันให้เป็นปี นะคะจาก เนื่องจาก365วันเท่ากับ1ปี420หารด้วย365เท่ากับ1เศษ55แสดงว่า420วันคิดเป็น1ปี55วันเปลี่ยน55วันให้เป็นเดือนเนื่องจาก30วันเท่ากับ1เดือน ก็จะได้55วันเอา30ไปหารก็เท่ากับ1เศษ25แสดงว่า55วันคิดเป็น1เดือน25วันผู้รับเหมาสร้างถนนเสร็จ1ปี1เดือน25วัน นะ ดังนั้นเมื่อนักเรียนดูตัวอย่าง3ตัวอย่างที่ครูให้ไปนักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า102 102ทำข้อ1กับข้อ2นะคะข้อ1ถามว่าหน้า102นะจ๊ะ2เดือน11วันคิดเป็นกี่วันนักเรียนก็ เปลี่ยนเดือนให้เป็นวันนะคะ1เดือนเท่ากับ30วัน ก็จะได้2เดือนเอา2ไปคูณ30ได้เท่ากับเท่าไหร่จ๊ะ60วันดังนั้น2เดือน11วัน คิดเป็น60บวก11ก็จะเท่ากับ71วัน ข้อ2 107สัปดาห์คิดเป็นกี่ปีกี่สัปดาห์ นักเรียนก็เปลี่ยนสัปดาห์ให้เป็นปี เนื่องจาก52สัปดาห์เท่ากับ1ปี107สัปดาห์เอา52ไปหารก็จะได้กับ2เศษ3ดังนั้น107สัปดาห์คิดเป็น2ปี3สัปดาห์ นักเรียนคนเก่งของคุณครูทำหน้า102ข้อ1กับข้อ2ทำเสร็จแล้วไม่ต้องส่งนะจ๊ะ หน้า102ข้อ1กับข้อ2ทำเสร็จแล้วไม่ต้องส่ง You understand? รักนะจุ๊บจุ๊บหน้า102ทำข้อ1กับข้อ2ทำเสร็จแล้วไม่ต้องส่ง นะครับทำแค่2ข้อ เข้าใจตรงกันไหมจ๊ะ หน้า102นะคะ แบบฝึกหัดที่ 5.4 ทำข้อ1กับข้อ2ลูกคุณครูทำเสร็จแล้วไม่ต้องส่ง นะคะ แต่ทำให้เรียบร้อยแต่ไม่ต้องส่งนะครับเดี๋ยวครูจะตรวจให้ทีหลังครับแต่ให้ทำ2ข้อ เข้าใจนะครับ มีใครสงสัยอะไรหรือไม่คะ หน้า102ข้อ1กับข้อ2ทำเสร็จแล้วไม่ต้องส่ง ทำแค่2ข้อนะจ๊ะ เสร็จแล้วไม่ต้องส่ง คลิปนี้เจอกันแค่นี้นะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า รักและคิดถึงนักเรียนทุกคนจ้า สวัสดีนะครับ คิดฮอดหลายเด้อ จุ๊บจุ๊บจ้า